ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้พี่นายมาจะมาแต่งคอสเป็นชิโนบุนะคะ พี่จะเริ่ม ลงครีมบำรุงก่อนนะคะ บำรุงผิวหน้านั่นเองถ้ากันสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ ลง ครีมกันแดดไปเลยค่ะ ให้เต็มหน้านะคะ เพื่อที่ว่าลงรองพื้นจะได้เกลี่ยง่ายๆเนาะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็พี่จะลงคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ ปกปิด ช่วงแบบ ขอบตาดำของเราเนาะหรือว่าจุดที่แบบว่าดำมากๆนะคะ ช่วงใบหน้าของเรา ส่วนของพี่ก็จะมีอยู่จุดเดียวก็คือ จุดใต้ตานะคะ ก็คือจะดำสุดๆแล้ว แล้วต่อไปนะคะ ก็ลงรองพื้นนั่นเองนะคะ แต่เกลี่ยนิ้วจะไม่ดีนะคะ พี่เลยจะใช้แบบว่าแป้ง มันไม่ใช่แป้งพับสิเขาเรียกว่าพับนะคะ แล้วก็เขาว่าเกลี่ยหรือว่าจะเอา ฟองน้ำหรืออะไรพวกนี้มาเกลี่ยได้นะคะ เฉพาะของที่แบบ ใช้ไว้ใช้สำหรับการแต่งหน้านะ เกลี่ยไปเนาะหน้าก็จะเนียนๆเนาะแล้วก็เกลี่ยตรงคอต่อเนาะมันจะได้แบบว่า ไม่ดำตรงคอหรือหน้าเกินไปนะคะ ดูนะจะเกลี่ย เนียนประมาณนั้น ต่อไปก็คือลงแป้งพับนะคะ เนี่ยแป้งพับก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ลงไป เกลี่ยจะให้ แบบว่าหน้าเนียนขึ้นนะคะ ได้เกลี่ยทั่วหน้าไปเลย แล้วก็ปะคอด้วยเนาะ ชึบหน้านี้ก็จะเนียนประมาณนี้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นพาเลตหรือว่าที่ทาตานั่นเองนะคะ ก็จะมีอยู่2แบบก็คือพี่ แนะนำว่าที่จะลง2สีนี้นะ พี่จะลงแบบสีเข้มไปก่อน คือตอนนั้นแบบว่าสีเข้มมันดูแบบ พี่จะเอาแบบให้ชัดๆไปเลยนะ ลงไปนะคะนี่ พี่จะลงส่วนเปลือกบนแล้วก็เปลือกล่างนะคะ ให้มันดูแบบ เนี่ยสวยเนาะ ก็จะประมาณอย่างนั้น แล้วก็พี่จะใช้ชมพูอ่อนนะคะ ทาตรงเปลือกตาอีกที ให้มันดูแบบว่าให้ smooth กับเปลือกตานิดนึงนะคะ และอันนี้นะคะ พี่จะลงแบบสีชมพูนิดหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะสำหรับใครที่แบบว่าจะแต่งโทนอ่อนนะ แนะนำเอาสีที่อ่อนกว่าลงก่อน แล้วค่อยมาเข้มนะคะ ใช้สองสีอย่างนี้จะโอเคกว่าเนาะ แต่สำหรับพี่ใช้แบบนี้นะ แล้วก็ glitter ตรงตานะคะ แล้วก็เติมแต่งอะไรนิดหน่อย นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สีก็จะชัดๆเลยเนาะ แล้วก็ต่อไปที่ทาแก้มนะคะ นี่ในการควงแปรงนิดนึงเนาะ ปึ๊บ ก็ปะไปเลยค่ะ เกลี่ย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 ไป อ่ะ ปัดแล้วแบบ มันดูแบบชมพูชมพูขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ แล้วต่อไปก็ที่เขียนคิ้วนะคะ ที่เขียนคิ้วมันก็จะมี2แบบนะคะ ก็แบบ ทากับแบบเขียนนะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วพี่จะลองแบบแยกเป็น2แบบให้ดูก่อนละกันนะ อ่ะพี่เริ่มแรกพี่จะแบบทาก่อนละกันนะ แต่ทาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมาว่าจะ เขียนง่ายกว่านะคะ เป็นตัวแปรงนะคะ พี่จะใช้แบบอันแหลม เขียนตรงหัวคิ้วก่อนเนาะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยไป แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบหัวดินสอนั่นเอง หัวดินสอก็จะเป็นแบบแหลมมาให้เลยนะคะ แบบแหลมตรงปลายเนาะ ก็ใช้แบบแหลมเหมือนเดิมนะคะ เขียนตรงหัวคิ้วนะคะ แล้วก็ไล่ไปตรงหางคิ้วนั่นเอง พี่ก็ต่อเติมอะไรนิดหน่อยเนาะ ก็ เพื่อความเท่าเทียมนะคะ แล้วก็เขียนก็จะเป็นแบบคนละทรงกันแบบนี้นะ แล้วก็พี่จะใช้ ไฮไลท์นะคะ ตรงจมูก สันนะคะ แล้วก็ เปลือกตานะคะ แล้วก็แก้มอะไรพวกนี้ให้ดูสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ อายไลเนอร์เอาไว้ใช้ เขียนตานะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอันนี้ก็เขียนยากหน่อยเนาะ เพราะส่วนใหญ่คนก็จะเขียนไม่เท่ากันกันเยอะแยะนะคะ โดยเช่นพี่เหมือนกันอะ พี่ก็จะเขียนเลอะบางทีบ้างก็แก้เยอะบ้างเนาะ แต่อันนี้ก็จะใช้สมาธิมากๆนะคะในการเขียนนะ เขียนไปนะคะ ก็ จะได้รูปทรงต้องเขียนให้เท่ากันนะ เราจะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็เป็นลิปสติกนั่นเอง พี่จะใช้พี่จะใช้3แบบนะคะ เพื่อการแบบว่าให้ปากมันดู ฉ่ำ มันจะเรียกว่าฉ่ำหรือแบบเข้มให้มันดูสวยเนาะ ก็ลงสีแดงลงไปก่อนเลยนะ แล้วก็พี่ จะใช้ให้มันเนียนขึ้นนิดนึง แล้วก็เอาสีที่เข้มขึ้นอีกนิดหน่อยเข้าไปในปากนะคะ แล้วก็เอาลิปกลอสนะคะ เก็บ ให้มันดูสว่างหรือมันฉ่ำนั่นเอง แล้วพี่ก็จะเอาไฮไลท์มาตรงปากนิดหน่อย ให้เพิ่มสีนิดนึง อ่ะ แล้วกบจุดตามตรงปากนะคะ เห็นไหมจะดูเนียนสวยเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ไป เราไปแต่งตัวกันเลยดีกว่า พี่ ก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ ของน้องชิโนบุนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ลุคนี้สวยมากนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย